โอ้ เสียดายว่ะ เมื่อกี้เล่นลืมอัดเด้อ โชคดีเผลอบันทึกไว้ นี่ไง นี่แค่เล่นโหมด 4-4 ธรรมดานะอันเนี้ย แต่โหมดแรงค์น่าจะยาก ตัดแม่งเลย ไม่ใช่จริงๆ ไม่รู้ว่าอัดคลิปมันจะหลุดเปล่า
Double kill. Triple kill.
นี่เก็บสี่เลยด่านแรก เรามาตัดเนี่ย ผมขี้เกียจไอ้นี่อะ เรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้อะ ขี้เกียจรอกัน ตัดแม่งเลย
Triple kill.
เก็บได้สามตัว ด่านที่สอง ด่านนี้ก็ตัดเหมือนกัน ตั้งระเบิดไปแล้วก็ดาวหนึ่ง อันนี้เก็บสี่ เออ เก็บสี่เนี่ย ด่านที่สาม เก็บสี่ ด่านสุดท้ายแล้ว งั้นผมตัดนอนกันนะ ชอบดูแบบตึงๆ ด่าน 4-4 ง่ายมาก แต่พอไปด่านแรงค์เท่านั้นแหละ เล่นยากมากเลย ต้องอัดย้อนหลังเนี่ย อันเนี้ย ลืมอัด นี่เก็บสี่ เดี๋ยวผมจะออกดูก่อน นี่ผม เดี๋ยวแป๊บนึง ไหนวะ นี่ไง 15 คิว หรือสุดแล้ว มีใครทำได้มากกว่านี้ไหม แบบโหมด 4-4 ธรรมดา แต่แรงค์ผมไม่รู้ว่ามีคนทำเยอะเปล่า คิวสังหารเยอะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคน